สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเนาะครับวิถีอีสาน คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะครับช่วงนี้ก็ยังโชคดีแน่ครับ หลังจากน้ำลด นะครับ พี่น้องบ้านหนองหว้าเด้เนาะ ครับบ้านหนองหว้านี่ก็เพิ่นนะครับ ยังโชคดีว่า มีหม่องครับเอาวัวเอาควายมาปล่อย นะครับ พี่น้องก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะหยังเพราะว่าอย่างน้อยๆเนาะครับนี่ครับวัวควายก็ได้กินหญ้าได้เลี้ยงหญ้าพี่น้องครับผม นะครับ วัวเจ้าเดียวทั้งหมด 40 ตัวพี่น้อง เป็นวัวลูกคอกนะครับผมนี่เป็นวัวลูกคอกออกมานะครับ ออกลูกคลอดลูกเทียละ10ตัวเป็นบ่ครับ เทียละ10ตัวนะครับผมนี่นะครับ ออกเทียละ10ตัว10ตัวพี่น้อง ถ้าออก10เทียก็ได้100ตัวได้พี่น้องนะครับ อยู่นี่มีทั้งหมดครับ40ตัวครับพี่น้อง40ตัว ถ้าว่าออกมาอีกนะครับ10ตัวทั้งหมดก็เป็น50พี่น้องอุ้ยมีแต่ใดกับใดพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ นี่แหละครับเพิ่นว่าเนาะไปค้า3 ปีบ่ทอ บ่ทอเลี้ยงควายบ่ทอให้ผมสามน้องเพิ่นว่าพี่น้องโบราณโบราณเฒ่าแก่เพิ่นบอกเพิ่นว่านี่นะครับผม นี่นะครับเพิ่นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผมมา ธุระมาพ้อเพิ่นเนาะขออนุญาตเพิ่นนะครับถ่ายลงช่อง YouTube จักหน่อยพี่น้องอ่ะ ย้ำนะครับ เพิ่นไม่ได้ขายนะครับเพิ่นไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายนะ อันควายอยู่บ้านนั้นตัวควาย อันมีตัวตัวจักตัวทั้งหมด ควาย20ตัว ป้าดพี่น้อง ควายพี่น้องควายอยู่เฮือนเพิ่นอยู่คอกบ้านหนองหว้าครับอีก20ตัวพี่น้อง วัวนี่40บวก20เป็น60ตัว ถ้าควายออกลูกมา10ตัวนะครับก็จะได้ควายอีก30พี่น้องอู้พี่น้องนะครับ อีกนะครับผมว่าประมาณนะครับ ปีหน้าเนาะปีหน้าเนาะพี่น้องปีหน้า นะปีนี้ปี2565ปีหน้า2566เพิ่นก็สิมีวัวประมาณบ่ต่ำกว่านะครับ ไม่ต่ำกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณ80ตัวนะครับผมบ่ต่ำกว่า80ตัวพี่น้องนี่นะครับ พี่น้องบ้านหนองหว้าเพิ่นมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายผมมาพ้อมาเจอเพิ่นนะครับ ก็เลยขออนุญาตเพิ่นว่างัวควายเพิ่นหลายนะครับ ย้ำนะครับเพิ่นบ่ได้ขายครับเพิ่นบ่ได้ขาย นะครับเพิ่นบ่ได้ขายนะพี่น้องครับอุ้ยมันนี่ครับผม มันนี่แหละครับนี่นะครับเพิ่นโชคดีเนาะครับมีหม่องปล่อยวัวปล่อยควายมากินเนาะครับ เป็นที่สาธารณะเพิ่นบ่หวงบ่ห้ามนะครับบ่ผิดกฎหมายและบ่ผิดกฎหมู่ นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ทำลายเฮาบ่ได้มาตัดต้นไม้เฮาบ่ได้มาทำลายสิ่งของนะครับ เพียงแต่ว่าเอาวัวควายมาปล่อยนะครับมาปล่อยพอได้กินหญ้าพอได้ อยู่พอได้ยังชีพไปเรื่อยๆพี่น้องเกี่ยวหญ้าก็เกี่ยวบ่ไหวนะครับผม มันหลายเสียเหลือเกินนะครับผมย้ำนะครับวัวทั้งหมด40ตัวครับ40ตัวพี่น้อง40ตัว นะควายอยู่บ้านอีก20ตัวพี่น้อง <laughs> เป็น60ตัวนะครับ ผมถามไปแล้วว่านะครับออกลูกมาคลอดลูกมาครับ ข้างละนะครับพี่น้องข้างละ10ตัวครับข้างละ10ตัวนะครับ นี่แหละเพิ่นว่าเนาะครับ อยู่นี่มูลค่าเนาะประมาณเนาะพี่น้องครับหลายล้านบาทครับหลายล้านบาทนะครับไม่ใช่หลายแสนบาทนะครับหลายล้านบาทนะครับ นี่แหละเพิ่นว่าค่าวัวค่าควาย เพิ่นว่าเนาะครับไปค่า3 ปี 4 ปีบ่ทอเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย บางคนไปกรุงเทพไปทำงานอยู่เป็น9 ปี 10 ปีพี่น้อง กลับมาก็มีรถปิกอัพหรือว่ารถเก๋งคันเดียวขนของเต็มมาพี่น้องถามว่ามีเงินบ่ โอ้ยมีเงินบ่พอหมื่นออกไปนะ อันไป4-5 ปีพี่น้องผู้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนี่ครับผมนี่นะครับ แค่ว่าเอ้ยปากว่าสิขายครับ เงินดามหมื่นมาท่านโทษครับผมเงินละหมื่นเงินแค่ละ10,000 บาทพี่น้องบ่ยากเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่าบ่เกินครึ่งชั่วโมงพี่น้องมีคนมาซื้อนี่ครับผมครับ มีแต่เงินกับเงินพี่น้องอยู่นี่40ตัวควายอยู่บ้านอีก20ตัวเป็น60ตัว ถ้าออกลูกมาอีกนะครับ30ตัวนะครับเป็น90พี่น้องโอ้นะครับ3 ปีเกือบ200ตัวพี่น้อง นี่แหละครับนี่ นะวิถีอีสาน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้องบ้านหนองหว้าเพิ่นเนาะเพิ่นมาเอางัวมาปล่อยผมมาธุระ มาพ้อก็เลยขออนุญาตเพิ่นนี่นะครับผมนี่ครับบรรยากาศเนาะครับย้ำนะครับวัวอยู่นี่40ตัวครับเพิ่นบ่ขายก็เพิ่นบ่ขาย ถ้าที่มีผู้อยากซื้อบ่ขายเลยบ่ ถ้าที่มีผู้อยากซื้อขายบ่ บ่ขายปะนะ <laughs> นี่แหละครับเพิ่นว่าเลี้ยงมาถ่ายลูกพี่น้องเนาะครับเพิ่นว่าบ่ขายเนาะครับเพิ่นว่าบ่ขายเนาะครับอ๋อ บ่ขายบ่ขายเพิ่นว่า นะครับผมมึงแล้วนี่ครับก็อ้วนท้วนธรรมดาเนาะครับนี่ครับตัวแดงๆนะครับพี่น้องโอ้ยครับผมละ นี่นะครับพี่น้องอันนั้นก็ โอ้พ่อพันธุ์เอมี่พี่น้องนี่ครับพ่อพันธุ์นะครับเป็นพ่อพันธุ์เป็น ครับเป็นพ่อพันธุ์เป็นพ่อใหญ่หมู่เพิ่นว่า นี่นะครับ บ่ว่าวัวว่าควายนะครับพี่น้องก็มีหัวหน้าครอบครัวคนคือกันนะครับแต่หัวหน้าครอบครัวเข้มแข็งแต่หัวหน้าครอบครัว มีความเข้มแข็งซื่อสัตย์ต่อครอบครัวพี่น้องเฮ็ดจังไดก็บ่ถูกบ่จนนะครับมีแต่รวยกับรวยเพิ่นว่าเนาะ ครับเพิ่นว่าหันบ่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว วัวควายคือกันนะครับผมหันไหลส้นลูกส้นเต้าหันไหล หาหน้าหาหลังพี่น้องมันก็บ่เจริญนะครับเพราะว่ามันบ่มีความสุขในครอบครัวนะครับ สัตว์บ่ว่าคนหรือสัตว์ต่างๆเนาะพี่น้องก็นะครับต้องการความอบอุ่นต้องการกำลังแรงใจต้องการอยู่ดีมีสุขนะครับผมโอ้ยนี่ครับผมนี่นะครับ อย่างต้นนี้ก็สิบ่ได้พี่น้องก็อย่างน้อยครับ25,000พี่น้องครับว่าบ่ได้ครับผมนะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับผมว่า 25,000 นี่นะครับบ่ก็ได้เพิ่นว่า <laughs> นะครับ อันเงินดามล้านนี่เพิ่นว่าบ่ได้ยากดอกนี่ครับผมนี่นะครับโอ้ยครับนี่นะครับบอกสุขกันฟังย้ำนะครับวัวอยู่นี่40ตัวครับเพิ่นบ่ขายนะครับเพิ่นบ่ขายว่าลูกซื้อมาให้เลี้ยงนี่นะพ่อแม่ที่ดีเนาะครับก็ดีสุขคนนั่นแหละครับผมพ่อแม่คนเนาะก็ฮักลูกคนแนวผู้คนคือกันนะครับแต่ว่าลูกซื้อมาให้เลี้ยง เพิ่นว่าสิเลี้ยงให้ได้ประมาณจัก200ตัวจังนี่คือสิขายไปนะ <laughs> นะครับเลี้ยงได้ประมาณ200ตัวจังสิขายเพิ่นว่านะครับก็จังสิแบ่งขายจักหน้อยพี่น้องโอ้เดี๋ยวครับ เขาวัวตัวนี้มันก็ได้ อันซื้อว่าจังครับผมนี่ ครับวัว มึงพี่น้องวัวป้ามึงก็มันอะไรส้นมาเลยนี่ นี่ครับผมครับนี่ครับโอ้ยครับโอ้ยเขาไปครับผมนี่ครับเขาครับผม โอ้ยครับเขาอ่อนต้อนนี่ครับพี่น้อง
ใจ มันสินุ่ม
ธรรมดาแล้วครับ นี่นะครับเป็นว่าเนาะเป็น ผมว่าเป็นแม่ใหญ่มากกว่าครับผมครับเป็นแม่ใหญ่นะครับกับเป็นพ่อใหญ่ <laughs> นะครับเป็นแม่ใหญ่เป็นพ่อใหญ่พี่น้อง นะครับ
เขาคือกันแดง
นั่นแหละครับผมนั่นนะครับลูกคือกันเป็นว่าเนาะครับเป็นแม่ใหญ่เป็นพ่อใหญ่นะครับนี่แหละครับ วัวกล้วยแต่หากว่าเฮาหักเฮาแพงนะครับ เขาก็อยู่ต้องเฮาโดนเฮาดีพี่น้องถ้าบ่หักบ่แพงนะครับ มีหลายปานใดก็หมดเด้ นะครับเครื่องเงินแหละพี่น้อง ถือเลขเป็น30-40 ล้านออกข่าวเสี้ยวโยมว่าเงินหมดแล้วไปแล้วเพิ่นว่า นะครับ มันจัดการเป็นบริหารเป็นกะนะครับอยู่ได้โดนนะครับอยู่ได้โดนนะครับอย่างคือกันนะครับ บางคนหลายอยู่แล้วครับพอปี2 ปีมาถามบางงัวข่อยหมดแล้วไปนะ ขายหมดแล้วจะขายไปหยังจักมายิบมาย่อยหมดแล้วเพิ่นว่า <laughs> นะครับ นี่นะครับเงินน้ำล้านนี่พี่น้อง บ่ต้องถามถึงเนาะครับวัวอยู่นี่นะครับ40ตัวควายอยู่บ้าน20ตัวเป็น60เป็นว่าออกลูกมานะครับอย่างน้อยๆครับวัวนะครับ ชุดละ10ตัวนะครับควายกับคนละประมาณเกือบ10ตัวพี่น้อง เพราะว่าอีก2 ปีเนาะมีประมาณ200ตัวนะครับเฮ็ดฟาร์มขนาดใหญ่ได้เด้อผมอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมนี่นะครับช่องผมเด้อสมชายคนร้อยเอ็ดนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตเพิ่นนะครับนี่ครับปิด นี่ครับผมครับสมชายคนร้อยเอ็ดครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ